เป็น step 4ใช่ไหมคะ พี่เอา rocket สามอย่างเลือกมา เอาสลัด
มีประโยชน์ไหมก็มีขายอยู่
นี่
ช่วงนี้โอ้กะจู๋เขาแถมอันนี้นะคะขนมปังฟักทองกับขนมปังอกไก่หยองนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่กินดูนี่ อกไก่หยอง อาหารสุขภาพ <laughs> อร่อย ฟักทอง ดีต่อสุขภาพค่ะ น้ำส้มน้ำส้ม เห็นไหม
เออโอ้พอแล้วคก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 
เห็นแล้วเห็นแล้ว ค่ะ
เอาน้ำส้มออกมาเอาเปลือกออกมาก่อนก็ได้ค่ะ เอ๊ะวางไว้สวยๆนะคะ หนึ่งเซน
อันนี้ค่ะ
อันนี้ขอเสิร์ฟให้คุณวันชัย ลองชิมค่ะ
เขาไปเรียนรู้ไหม
ข้างล่างจะเป็น passion fruit อยู่ข้างล่างนะคะ ประกอบแล้วก็ mango
แล้วก็มี มะม่วงอะไรอีกคะ อะไรอีกคะ
หนูเอาค่ะ อันนี้เสิร์ฟให้หนูหน่อยค่ะ อันนี้มีน้ำแข็งด้วย เย่สดชื่น ขอบคุณค่ะ หนูเอาของตัวเองไหมแล้วเชียดกัน
อะไรคะบอกแล้ว ค่ะ อันนี้นะคะ
โอเค เชิญค่ะ
ผักชนแก้วค่ะ
เอ๊ สดชื่นไหมคะ <laughs> เมน
อันนี้วันนี้มากินอาหารคลีนโดยเฉพาะเลยนะคะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นข้าวธัญพืชใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ จะมีผัก ธัญพืชหลายอย่างนะคะข้าวผัดธัญพืช
ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะแต่ใส่แต่มะม่วงหิมพานต์ นี่
นี่มีใบมาใบหนึ่งนะคะ
ค่ะมีใบมาใบหนึ่งแล้วค่ะ มีหนึ่งใบ
มีฟักทองด้วยไง
มีฟักทองด้วยค่ะ นี่ค่ะ
<laughs> ไม่เคยเห็นคุณอูกินผักมาก่อนนะคะ
อร่อยค่ะ
เดี๋ยวรอเมนูถัดไป
ปลาแซลมอนผักโขมนะ
สเต็กปลาแซลมอนผักโขมแล้วก็เหมือนมีแป้งอุ๊ย
สเต็กปลาแซลมอนผักโขมค่ะอุ้ยมาอีกอย่างแล้วค่ะเอาลงเลยค่ะ
เดี๋ยวเราวางก่อนได้เลยค่ะ
ค่ะอันนี้อะไรคะ
เซตไก่ทอดค่ะเป็น
สเต็กไก่ทอดก็มาแล้วนะคะ
อันนี้เขาไปโคกับ
ค่ะ
โอเคค่ะโอ้
โอ้มาอีกแล้ว นี่ค่ะ นี่อันนี้เล็กไปเลย
เออ
อันนี้เล็กไปเลย
อ่ะไอจิ๋วออกไป
อันนี้เล็กไปเลยค่ะนี่ค่ะ สลัดอันนี้อะไรนะลืมเมนูเยอะแยะไปหมดชื่อเมนู
เป็นแบบว่า ไก่ทอดแบบที่มันไปโคกับ
ลืมชื่อเมนูเลยค่ะนี่ค่ะ
ร้านจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
อันนี้ก็สลัด
อะไร pork chop
สเต็ก
สเต็ก pork chop ใช่
pork chop นี่ค่ะวันนี้เรามาแต่อาหารสุขภาพทั้งนั้นเลยนะคะ
ตอนนี้เป็นเมนูใหม่ที่เขาไป co กับ ร้านนะคะ
มากับอาหารสุขภาพเดี๋ยวยังมีอีกเรื่อยๆ ค่ะ
ถ่ายเด็ก
ค่ะ
นะโอ้ขอโทษนะ
ค่ะ
โอเคป๊อปกังวลก็ว่าไป กี้ป๊อปกินไหม
อันนี้เป็นมัง ไม่ใช่เป็นมังเป็นผักเหลือๆนะ
ผักล้วนเลย
ค่ะ
แรปนะคะของโอกา
ไม่มีอะไรกินได้
วันนี้เรามากับความสายคลีนนะคะ
จู
สุขภาพมากไปดูนะคะ โอ้กะจู๋ค่ะวันนี้นี่ค่ะ นี่ค่ะสายคลีนมากค่ะวันนี้คลีนคลีน นี่ค่ะ
เออลองตักชิมไหมคะ
นี่ค่ะ ได้ค่ะ
ชิมส้มตำก็ได้อะเอาแบบหอมๆหน่อยโชว์สเต็ปเอ๊ะคุณเลือกเป็นไฟรายเหรอคะไม่
อ่ะ กินเส้นก็ได้ค่ะเป็นคนมีเส้นค่ะ คนมีเส้นค่ะ
ไม่เลือกผักเหรอคะคุณอูลองกินส้มตำไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะส้มตำก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ กินค่ะคุณยู
ค่ะ แหมโชว์กินส้มตำนะคะ อืม
เป็นไงคะแซ่บอยู่ไม่หวาน
แซ่บค่ะ
โอเคไปค่ะ
อืม อันนี้สลัดแซลมอนผักโขมใช่ไหมคะนี่นี่ นี่ แซลมอนผักโขม
แจ๋วเลยเนี่ย
อืม แล้วก็มีผักหน่อยนึง นี่ค่ะวันนี้เรามากับสายคลีน อืม
ชอบใจเลยเนี่ย
อืม